เฮ้ย
เออ
เฮาไปหาหมอ
นี่ล่ะ โตเป็นหยังโตก็ได้ไปหาหมอเฮ้ย
ปวดหน่อยหนึ่งนี่ละ
บ่ปวดหลัง
แม่น
โอ้
แต่หมอเพิ่นว่า
หมอแล้วถามเฮาว่า กินเหล้ากินเบียร์บ่
เออหมออีหยังคือสิดีแท้เฮ้ยแล้วโตโตว่าจังใด
แล้วเฮาตอบว่ากินตัวคันหมอสิเลี้ยงเนาะ
ว้าย โตว่าจังใดก่อนนะเฮ้ยโตก็เลยตอบว่ากิน
แม่น
เอา มันแม่นบ่เสี่ยว
สิแม่นนั่นแหละแล้วเฮาสิตอบ
เอาบ่แม่นเขาถามตัวอันเคยกินเหล้ากินเบียร์มาก่อนแล้วบ่หั่นนะ ฉันเขาสิรักษาตัวมันบ่ช่วงบ่เศร้าเฮ้ย เขาหมายความว่าจังฉันบ่ได้หมายว่าสิเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์เธอได้เดี๋ยวนี้หั่น
บ่
เออ
ห่วยเฮาเลยคิดว่า สิเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์เฮาเนาะ
จังหวาย เฮ้ยก็เว้าไปนะหมอนี่ก็ได้ ไปใส่เข้าพุ่นเฮ้ย พอใส่แล้ว ค่อยไปกลางบ้านมาเนาะแม่ใหญ่วัน มีแต่คนทวงคนตีค่อยไหม ทั้งอ้วนทั้งดำ ดังก็มีแต่พอไว้อันหายใจซื่อนี่ว่าซ่า ตีค่อยสารพัดเอารถว่ามาแล้วค่อยละหนห่วย
ผู้ใดมาตีพวกตีเหลือแท้
จังว่านี่ล่ะ
ผู้ตีเนี่ยมันงามแท้บ่
เฮ้ยก็บ่ปานใดดอก
เนาะ
เจ้านี่เคยถึกตีจักเทื่อไป
โอ้ยเฮาน่ะแฮ่ง ถูกดู เห็นบ่เฮานั่น
เขาว่าให้เจ้าว่าจังใด
โอ้ย ไปการไปงานสิมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อันยายแหล่ยายแหล่ มาไวๆ จะเป็นเจ้าอ้วนเจ้าเตี้ยเจ้าดำเนาะจะเป็นเจ้าดำเจ้าเหลืองคักเนาะมีในวัน
อืม
โอ้ย ไผสิอยากเตี้ยเนาะก็อยากสูงขาวยาวดวกคือกันนั่นแหละไผสิเลือกได้เนาะ
แม่นจ้ะ เออแม่วันก็สร้างเขาเท่าเนาะ เว้าก็สร้างเขา เฮานี่หั่นเกิดมาแบบจังซี่นี่หั่นจงภูมิใจโลดเจ้าว่าบ่
Yes!
คนงามๆหั่น คันแต่งเอาลูกเอาผัวมาแล้วกันได้แต่งเทื่อเดียวเท่านั้นละ เออ
แม่นได้อเนาะ
เออขี้หลายๆจังเฮานี่หั่นมันได้หลายเทื่อได้ค่าดองหั่น
เออว่าอยู่แต่เฮานั่นได้ค่าดองหลายเทื่อเลยเนาะ
เออ
คนงามๆมันได้เทื่อเดียวแม่นบ่
แม่น เอ้าเจ้าฮู้บ่เป็นหยังคือได้หลายเทื่อ
มันเป็นอิหยังล่ะบาดนี้
เขาทิ่มเฮา
เขาที่เมือง
จ้า
โอ้
ทิ่มแล้วค่อยก็หาเอาใหม่ค่อยบ่แคร์แล้ว
ย
เห็นบ่ ผลดีของการทั้งอ้วนทั้งเตี้ยทั้งดำทั้งมีจมูกไว้หายใจซื่อๆนั่นค่าดองกัน ได้หลายเติบอยู่เด้
แต่ละเที่ยวนั่น
เออ
โอ้ได้ทั้งเงินทั้งทองมาซะเนาะ
ใช่แล้ว
อืม
เจ้าเด้ ได้จักเทื่อไป
ห่วยได้สามเทื่อแล้วค่าดองได้สามเทื่อแล้วเด้อค่าดองนั่น
ฮะ วาย เอาได้หลายคนค่อยตัวสัน ค่อยหากันได้สอง เป็นไดบาด มันใส่จังใดวะ
อิหยังอันนี้คืออิหยัง
ฮะ
อันนี้คืออิหยัง
จังว่านี่เลยเฮ้ยมาเบิ่งซอยเฮาแน่เฮ้ยจักมันอีหยังเจ๊เพิ่นซื้อมาฝากเฮาเฮ้ย
ตัวมา
ผ้าปิดปากบ่ตัวว่านี่นี่แหม่
มันบ่
<laughs> นี่แม่ผ้าปิดปากบ่ตัวว่านี่เอาไปสิบ่
มันบ่แม่นอันนี้ใส่ทางลุ่มแหม
เอาแม่หยัง ฮะ
แนวใส่ข้างลุ่มแนวอัดข้างลุ่ม ข้างลุ่มใส่อันนี้แหม
กางเกงในบ่
แม่น
เอากางเกงในยังคือเป็นคือผ้าปิดปากนี่เฮ้ย
อัดหู
ฮะ ไอ้จังได๋ล่ะเฮ้ย
เอาก็
มันอันต้องห้อยหูบ่ ใส่ยังไงวะเนี่ย
ห้อยคอไปก่อนตัว
นี่แม่เฮาเบิ่งบ่ออก โตว่าแนวใด นี่แม่ ว่าแนวใด ใส่จังไดเฮ้ย โตเคยใส่บ่นี่แม่
แบบ บ่เดะล่ะ ก็ซุบแบบนี้ก่อนตัว
ฮะ
แบบนี้ก่อนตัว
บ่ ต้องซุบก่อนบ่เฮ้ย
แม่น
เอาลองซุบเฮาเบิ่งดูเฮ้ย <laughs>
แบบนี้ละมั้ง
เออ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  โอ้
อันนี้เฮ้ย
เออแม่นบ่
แม่นบ่
เออแม่นความหมอไว้เลยเด้อนะ โอ้จังซี่เนาะ เฮาว่าแม่นอีหยังผ้าปิดปากบ่เฮาว่าหั่นที่แท้แล้วบ่แม่นเขาเอิ้นหยังเฮ้ยอันนี้
โอเค อิหยังวะ โอ๊ย
คิดบ่ออกบ่
คิดบ่ออกเลย
เออเฮาก็บ่ฮู้เฮาบ่รู้จักใส่